เครื่องตัดเหล็ก 40 โวลต์รุ่น CS002G นะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ครับ จะเป็นเครื่องตัดเหล็กขนาด 7 นิ้ว ส่วนใบที่แถมมาก็จะเป็นรหัสนี้เลย E12918 ขนาด 45 ฟัน ในกรณีที่เราตัดเนี่ย จะลดเสียงรบกวน ซึ่งใบตัวนี้นะครับ จะเป็นใบ สำหรับแบตเตอรี่โดยเฉพาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนใบนะครับหรือใส่ใบ ซึ่งด้านหลังของเครื่อง จะมีหกเหลี่ยม สำหรับเปลี่ยนใบ การ์ดตัวนี้นะครับเป็นแบบการ์ดแบบพิเศษเรากด ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะฮะ วิธีการเปลี่ยนใบก็จะมีปุ่มล็อกใบอยู่ด้านนี้ กด ปุ่มล็อกใบ นี่นะครับ และทำการขันเปลี่ยนใบถอดใบเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์เป็นลูกศรตัวนี้ การเอาใบออกหรือเปลี่ยนใบเราขันตามลูกศรนี้ได้เลย นะครับ จะมีสองส่วนนะครับประกับ ซึ่งตัวประกับตัวนี้ครับ ทางมากีต้าทำมาแล้วไม่สามารถใส่กลับด้านได้เนื่องจากประกับตัวนี้จะมีบ่ารองสำหรับล็อกใบ อันนี้ ไม่สามารถใส่ได้ต้องหมุนมาใส่ด้านนี้นะครับ นี่จะพอดีเลย ใส่ใบนะครับ สัญลักษณ์ลูกศรเหมือนกันให้ไปในทิศทางเดียวกัน วิธีการใส่กาดนะครับ จะมีร่องนะครับบ่าสำหรับตัวนี้ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับปึ๊บกดลง แค่นี้นะครับ ข้อดีของกาดตัวนี้นะครับในกรณีที่เราตัดเหล็กหรือสแตนเลส ขี้ของเหล็กกับสแตนเลสนะครับจะเข้ามาอยู่ในภายใน cover นี้ ถ้าเกิดเราจะเอาเศษออกเนี่ยเราก็กด กาดออกมาแล้วก็เขย่าออกได้เลยนะครับหรือเคาะออก